สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้นะคะ เราจะมาสำรวจความคิดจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมากชื่อประมาณว่า มุ่งมั่นในโลกที่ว้าวุ่นนะคะ โดยเฉพาะในมุมที่ว่าด้วยการฝึกโฟกัสในยุคที่ทุกอย่างดึงความสนใจ คือรู้สึกว่าช่วงนี้หลายคนน่าจะเจอปัญหานี้กันเยอะเนาะเรื่องสมาธิหลุดง่าย ๆ เนี่ย
ครับ จริงเลยครับ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะลองมาสกัดแก่นสำคัญจากเรื่องนี้กัน ว่าเอ๊ะทำไมการจดจ่อมันยากจัง และทำไมการมองว่ามันเป็นทักษะที่ฝึกได้ถึงสำคัญ เอาละค่ะ เรามาเริ่มแกะประเด็นนี้กันเลยดีกว่า
ครับผม สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลนี้นะครับ คือเขาวิเคราะห์ไปถึงรากของปัญหาเลย ไม่ใช่แค่บอกว่า อ๋อ เทคโนโลยีมันทำให้เราวอกแวก แต่เหมือนจะเจาะลึกไปถึงกลไก อย่างเช่นสิ่งที่เรียกว่าต้นทุนการสลับความสนใจนะครับ
ต้นทุนการสลับความสนใจ
ครับ คือทุกครั้งที่เราแบบสลับไปดูแจ้งเตือน หรือเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแป๊บหนึ่งเนี่ย แม้จะแวบเดียวนะครับ สมองเราต้องใช้พลังงานเพื่อจะเปลี่ยนกลับมาจดจ่อเรื่องเดิม แล้วบ่อยครั้งที่เรากลับมาได้ไม่เต็มร้อยเท่าเดิม
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ
แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ว่าไอ้การถูกขัดจังหวะเล็ก ๆ น้อย ๆ ตลอดทั้งวันเนี่ยมันสะสมกันนะครับ จนทำให้ประสิทธิภาพการคิดแบบลึกๆของเราเนี่ยลดลงไปเยอะมากเลยทีเดียว
โห จริงด้วยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องเสียเวลาไปไม่กี่วินาที แต่มันกระทบคุณภาพความคิดหลังจากนั้นเลยเนอะ
ใช่เลยครับ
แล้วแบบนี้ในแหล่งข้อมูลเขาให้ความสำคัญกับการมีสมาธิในแง่มุมไหนเป็นพิเศษคะ ในเมื่อมันดูทำยากทำเย็นสักขนาดนี้
ครับ ประเด็นสำคัญที่เขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยก็คือ สมาธิเนี่ยไม่ใช่แค่เครื่องมือทำงานให้เสร็จ ๆ ไปนะครับ แต่มันเป็นเหมือนประตูสู่สิ่งที่เรียกว่าการทำงานเชิงลึกหรือ deep work นะครับ
Deep Work
เราสามารถแบบสร้างงานดีๆ มีคุณภาพสูง หรือแก้ปัญหาซับซ้อน หรือว่าเรียนรู้ทักษะใหม่ ๆ ได้แบบจริง ๆ จัง ๆ ซึ่งมันตรงข้ามกับงานผิวเผิน หรือ shallow work
อ๋อ ค่ะค่ะ
ที่เราอาจจะทำได้แม้จะมีอะไรกวนใจบ้าง แต่พวกนั้นมักจะให้คุณค่าหรือผลกระทบที่น้อยกว่า แล้วในโลกที่งานผิวเผินหลายอย่างกำลังจะถูกแทนที่ด้วย AI หรืออะไรพวกนี้ไปเรื่อยๆ เนี่ย ความสามารถในการทำงานเชิงลึกเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่จะทำให้เรายังคงแตกต่างและมีคุณค่าอยู่
น่าสนใจมากค่ะ การมองว่าสมาธิคือเงื่อนไขสำคัญของการสร้างคุณค่าที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องประสิทธิภาพส่วนตัว และประเด็นที่บอกว่ามันเป็นทักษะที่ฝึกได้ล่ะคะ อันนี้แหล่งข้อมูลเขาอธิบายไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมใหญ่ขึ้นเนี่ย แหล่งข้อมูลนี้เหมือนจะโต้แย้งความคิดที่ว่าสมาธิเป็นพรสวรรค์ หรือเป็นเรื่องบุคลิกภาพไปเลย แต่ยืนยันหนักแน่นว่ามันเหมือนกล้ามเนื้อครับ
กล้ามเนื้อ
ครับ ที่ต้องอาศัยการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอ คือต้องออกกำลังมันบ่อยๆ อาจจะมีการอ้างอิงถึงแนวคิดเรื่อง neuroplasticity ด้วยนะครับ
อ๋อ ความยืดหยุ่นของสมองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความสามารถของสมองในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างและการทำงานตามประสบการณ์ที่เราเจอ ซึ่งก็หมายความว่าการที่เราจดจ่อกับอะไรนานๆ โดยไม่มีสิ่งรบกวนเนี่ย มันช่วยสร้างวงจรประสาทสำหรับการมีสมาธิให้แข็งแรงขึ้นได้จริง ๆ ครับ
อืม
แหล่งข้อมูลนี้อาจจะชี้ให้เห็นว่า ความเชื่อผิดๆที่ว่าเราต้องรออารมณ์มา รอ feeling ถึงจะโฟกัสได้เนี่ย จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลย การลงมือทำอย่างมีวินัยต่างหาก คือสิ่งที่จะสร้างสมาธิขึ้นมาเอง
โห เหมือนการออกกำลังกายเป๊ะเลยนะคะ ไม่ใช่รอให้รู้สึกอยากวิ่ง แต่ต้องเริ่มวิ่งเพื่อสร้างความฟิต สร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา
ใช่เลยครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วในแหล่งข้อมูลมีการพูดถึงแนวทางการฝึกกล้ามเนื้อสมาธินี้ไหมคะ พอจะยกตัวอย่างหลักการคร่าวๆได้ไหมคะ
มีแน่นอนครับ เขาคงพูดถึงหลายกลยุทธ์เลย แต่หลักการสำคัญที่มักจะถูกเน้นย้ำในแนวคิดทำนองนี้นะครับ คือการจัดตารางเวลาสำหรับการทำงานเชิงลึกอย่างชัดเจนไปเลย
จัดตารางเวลา
ครับ เหมือนกับการนัดหมายสำคัญที่เราล็อกคิวไว้ไม่ยอมให้ใครมาแทรกเด็ดขาด แหล่งข้อมูลอาจจะแนะนำให้บล็อกเวลาในปฏิทินไว้เลยสำหรับงานที่ต้องใช้สมาธิสูงสุด แล้วก็ปกป้องช่วงเวลานั้นจริง ๆ จัง
อืม ค่ะ
ๆ หรืออาจจะพูดถึงแนวคิด digital minimalism ด้วยนะครับ คือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีเป้าหมาย มีสติ ไม่ใช่ปล่อยให้มันควบคุมเราไปเรื่อย
การบล็อกเวลาเหมือนนัดสำคัญนี่เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับพวกเราในวันนี้คะ ดูเหมือนว่าแหล่งข้อมูลมุ่งมั่นในโลกที่ว้าวุ่นเนี่ย จะบอกเราว่า ถึงแม้การรักษาโฟกัสในยุคนี้มันจะยากมากๆ เพราะสิ่งรบกวนมันถูกออกแบบมาเก่งเหลือเกินในการดึงความสนใจเราเนอะแต่การต่อสู้เพื่อรักษาสมาธิกลับสำคัญยิ่งกว่าเดิมอีก
ครับผม
เพราะมันคือรากฐานของการคิด การเรียนรู้ การสร้างสรรค์ที่มีความหมายจริง ๆ และข่าวดีก็คือ มันเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองได้ผ่านการฝึกฝน ไม่ใช่พรสวรรค์
ถูกต้องเลยครับ แล้วเรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมานะ ที่เราน่าจะเอาไปคิดต่อกันได้ คือแหล่งข้อมูลนี้เหมือนจะท้าทายให้เรามองสภาพแวดล้อมแล้วก็พฤติกรรมของตัวเองใหม่หมดเลยคำถามคือ ไม่ใช่แค่ว่าเราจะหาเวลาสำหรับสมาธิได้ยังไงนะครับ แต่เราจะออกแบบชีวิตประจำวันของเรายังไง เพื่อให้มันมีพื้นที่สำหรับการจดจ่ออย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้
อ๋อ การออกแบบชีวิต
ครับ อาจจะเริ่มจากการลองระบุสิ่งรบกวนที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับตัวเองดูก่อน หรือลองเปลี่ยนแปลงอะไรเล็ก ๆ น้อยๆ เช่นกำหนดช่วงเวลาปลอดมือถือในแต่ละวันดูไหม เพื่อเป็นการเริ่มต้นสร้างกล้ามเนื้อสมาธิของเราเองนะครับ